สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กวนน้ำให้ใสนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสารส้มคอลัมน์นี้อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับฉบับวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ชื่อว่าสปก.รุกป่าเขาใหญ่ ส่วนเศรษฐีฮุบป่าราชบุรี เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับสารส้มซึ่งเป็นผู้ที่เขียนคอลัมน์นี้เนี่ยบอกว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยผมเขียนถึงไอ้โม่งที่ปักหมุดสปก.จ้องจะงาบที่ดินที่ป่าเขาใหญ่ รูปการคือมีไอ้โม่งตัวหนึ่งตนหนึ่งหรืออะไรหนึ่งก็ได้ ไปปักหมุดสปก.เพื่อออกเอกสารสปก.ให้กับประชาชนทั้งๆที่พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ป่าเขาใหญ่นะครับ เรื่องนี้นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรบอกว่าพบหลักหมุดสปก.ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เลยได้ทำหนังสือให้รื้อถอนหมุดออกไปแล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.บูสี นอกจากนี้เนี่ยยังพบสปก.วางผังแปลงเพิ่มอีกนับเฉพาะบริเวณเขาใหญ่จำนวนทั้งหมด สองพันเก้าร้อยสามสิบสาม ไร่ด้วยกันคิดเป็นมูลค่าหลายล้านบาทนะครับ ดูข่าวช่องท็อปนิวเนี่ยเขาเตือนความจำเลยทำให้นึกขึ้นได้ คือนอกจากไอ้โม่งจะใช้หมุดสปก.รุกป่าเขาใหญ่แล้วเนี่ย ยังมีกรณีของเศรษฐี ที่ไปถือครองที่ดินเป็นนสสามกกินพื้นที่ป่าราชบุรีอยู่ด้วยนะครับเนื้อที่เนี่ยรวมแล้วเหมือนจะ สองพัน กว่าไร่เหมือนกัน ประการแรกครับจำได้ไหมครับ คำพิพากษาศาลปกครองกลางคดีที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจฟ้องเพิกถอนคำสั่งอธิบดีกรมที่ดินที่เพิกถอนหนังสือรับรองการทำประโยชน์ในพื้นที่จังหวัดราชบุรี เป็น คดีดำหมายเลข สองสองหนึ่งแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็เป็นคดีแดงหมายเลข หนึ่งแปดสามเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก คดีนี้เนี่ยนะครับนายธนาธรเนี่ยอ้างตนว่าเป็นเจ้าของที่ดินตามหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือว่านสสามกเลขที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดและก็หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีมีเนื้อที่ทั้งหมดสี่สิบสามไร่กับอีกสามงาน แล้วก็อีกแปลงหนึ่งมีเนื้อที่สามสิบแปดไร่กับหกสิบเจ็ดตารางวาด้วยกัน ปรากฏว่าคำสั่งของอธิบดีกรมที่ดินที่ เจ็ดสี่เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเป็นการใช้อำนาจตามมาตรา หกสิบเอ็ด แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน ให้เพิกถอนหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือว่านสสามกทั้งสองแปลงของนายธนาธรซึ่งจริงๆเนี่ยมีอีกหลายแปลงนะครับอยู่ในชื่อของแม่แล้วก็พี่สาวนายธนาธร เนื่องจากว่าตำแหน่งที่ดินตามหนังสือรับรองการทำประโยชน์พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเขตป่าไม้ถาวร เรียกว่าป่าฝั่งซ้ายของแม่น้ำภาชีหมายเลขแปดสิบห้าตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่สิบแปดเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสอง ซึ่งเป็นการฝ่าฝืนมาตราห้าสิบแปดแห่งประมวลกฎหมายที่ดินที่ห้ามมิให้ดำเนินการในเขตป่าไม้ถาวรและเป็นที่ดินต้องห้ามมิให้ออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือว่านสสามกตามข้อสามของกฎกระทรวงฉบับที่สองพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด และก็ข้อแปดวงเล็บสองของกฎกระทรวงฉบับที่ห้าพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดออกตามความพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดินพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คดีนี้เนี่ยนะครับ ศาลปกครองกลางได้พิจารณาแล้วเห็นว่าจากการตรวจสอบตำแหน่งที่ดินของหน่วยงานต่างๆตามหลักวิชาการที่ดิน ประกอบกับเมื่อพิจารณาจากแผนที่แสดงตำแหน่งแปลงที่ดินด้วยมาตราส่วนหนึ่งต่อ สามหมื่น ระหว่าง สี่แปดสามหก ห้าศูนย์ศูนย์หก แล้วเนี่ย เห็นว่าที่ดินตามหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือว่านสสามก เล่มที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดและหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าของผู้ฟ้องคดี ที่ดินแปลงนี้อยู่ในแนวเขตที่ดินซึ่งมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบสองเนี่ยได้กำหนดให้เป็นเขตพื้นที่ป่าไม้ถาวรหรือป่าฝั่งซ้ายแม่น้ำภาชีหมายเลขแปดสิบห้า แล้วต่อมานะครับได้มีการประกาศกำหนดให้พื้นที่ดังกล่าวเป็นป่าสงวนแห่งชาติ ตามกฎกระทรวงฉบับที่ หนึ่งพันหกสิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ออกตามความในพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ซึ่งต้องห้ามมิให้ออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือนสสามกตามข้อสามของกฎกระทรวงฉบับที่สอง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด และก็ข้อแปดวงเล็บสองของกฎกระทรวงฉบับที่ห้าพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ออกตามความพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดินพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด จึงเป็นการออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือนสสามกโดยคลาดเคลื่อนหรือไม่ชอบด้วยกฎหมาย รองอธิบดีซึ่งผู้ถูกฟ้องคดีที่สามมอบหมายจึงมีอำนาจตามมาตราหกสิบเอ็ดแห่งประมวลกฎหมายที่ดิน สั่งเพิกถอนหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือว่านสสามกได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับคำสั่งอธิบดีกรมที่ดินที่ เจ็ดสี่เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เพิกถอนหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือนสสามกเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด และ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ของผู้ฟ้องคดีเนี่ย จึงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับ เมื่อคำวินิจฉัยอุทธรณ์ของผู้ถูกฟ้องคดีที่สี่ที่ให้ยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีอาศัยข้อเท็จจริงข้อกฎหมายและการใช้ดุลพินิจเช่นเดียวกันจึงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายเช่นเดียวกัน ประการต่อมาครับประการที่สอง คำสั่งอธิบดีกรมที่ดินที่ศาลปกครองระบุข้างต้นเนี่ยก็คือคำสั่ง ลงวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก สิบห้า อธิบดีกรมที่ดิน กระทรวงมหาดไทยมอบหมายให้รองอธิบดีกรมที่ดินลงนามในคำสั่งอธิบดีกรมที่ดิน เจ็ดสี่เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิกถอนหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือว่านสสามกโดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับ ด้วยความปรากฏว่าหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือว่านสสามกดังต่อไปนี้คือหนึ่ง นสสามกเลขที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีจำนวนเจ็ดฉบับออกให้เมื่อวันที่สามเดือนตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตามโครงการเดินสำรวจออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือว่านสสามกโดยใช้รูปถ่ายทางอากาศไม่ได้แจ้งการครอบครองที่ดินตามมาตราห้าสิบแปด ห้าสิบแปดทวิวรรคสองวงเล็บสองแห่งประมวลกฎหมายที่ดิน รายละเอียดตามแนบท้ายนะครับ สองคือนสสามกเลขที่เจ็ดศูนย์สี่ถึงเจ็ดศูนย์เจ็ด เลขที่เจ็ดศูนย์เก้าเลขที่เจ็ดหนึ่งหนึ่งถึงเจ็ดสองเก้าเลขที่เจ็ดหกหนึ่งเลขที่หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งถึงหนึ่งหนึ่งสามสามเลขที่หนึ่งหนึ่งสามห้าเลขที่หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดถึงหนึ่งหนึ่งสี่สี่เลขที่หนึ่งหนึ่งห้าแปดเลขที่หนึ่งหนึ่งห้าเก้าและเลขที่หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งถึงหนึ่งหนึ่งหกสาม ตั้งอยู่ที่ตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีจำนวนทั้งหมดห้าสิบสองฉบับออกเมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดตามโครงการเดินสำรวจออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือว่านสสามกโดยใช้รูปถ่ายทางอากาศ ไม่ได้แจ้งการครอบครองที่ดินและไม่มีหลักฐานสำหรับที่ดินตามมาตราห้าสิบแปด ห้าสิบแปดทวิวรรคสองวงเล็บสองและวงเล็บสามแห่งประมวลกฎหมายที่ดินนสสามกจำนวนหกสิบเก้าฉบับตามข้อหนึ่งและข้อสองได้ออกไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนื่องจากข้อเท็จจริงเนี่ยปรากฏจากการตรวจสอบของกรมพัฒนาที่ดินว่าตำแหน่งที่ดินของนสสามกพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเขตป่าไม้ถาวร หรือป่าฝั่งซ้ายแม่น้ำภาชีหมายเลขแปดสิบห้าตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่สิบแปดเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดังนั้นจึงเป็นการฝ่าฝืนมาตราห้าสิบแปดแห่งประมวลกฎหมายที่ดินที่ห้ามดำเนินการในเขตป่าไม้ถาวรและเป็นที่ดินต้องห้ามมิให้ออกนสสามกตามกฎกระทรวงฉบับที่สอง พุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดข้อสามออกตามความในพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดินพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดและกฎกระทรวงฉบับที่ห้าพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดข้อแปดวงเล็บสองออกตามความในพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดินพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดซึ่งใช้บังคับอยู่ในขณะนั้น และรองอธิบดีซึ่งอธิบดีกรมที่ดินมอบหมาย มีคำสั่งอธิบดีกรมที่ดินที่ห้าห้าเจ็ดกับห้าห้าแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ลงวันที่ยี่สิบสามเดือนกุมภาพันธ์สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามความในมาตรา หกสิบเอ็ด แห่งกฎหมายที่ดินแล้ว คณะกรรมการสอบสวนพิจารณาแล้วเนี่ยมีความเห็นว่าหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือว่านสสามกเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสามถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีและหนังสือนสสามกเลขที่ เจ็ดศูนย์สี่ถึงเจ็ดศูนย์เจ็ด เลขที่ เจ็ดศูนย์เก้า เลขที่ เจ็ดหนึ่งหนึ่งถึงเจ็ดสองเก้า เลขที่ เจ็ดหกหนึ่ง เลขที่ หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งถึงหนึ่งหนึ่งสามสาม เลขที่ หนึ่งหนึ่งสามห้า เลขที่ หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดถึงหนึ่งหนึ่งสี่สี่ เลขที่ หนึ่งหนึ่งห้าแปด หนึ่งหนึ่งห้าเก้า และเลขที่ หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งถึงหนึ่งหนึ่งหกสาม ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีเป็นนสสามกที่ออกโดยมิชอบด้วยกฎหมายด้วยเหตุผลดังกล่าวข้างต้น จึงสมควรเพิกถอนหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือว่านสสามกจำนวนห้าสิบเก้าฉบับนี้ หนังสือคำสั่งเนี่ยระบุว่าจึงมีคำสั่งเพิกถอนหนังสือรับรองการทำประโยชน์จำนวนห้าสิบเก้าฉบับดังกล่าวตลอดจนเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด นั่นคือนสสามกที่มีชื่อเศรษฐีตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยครอบครองที่ดินแปลงนี้อยู่นั่นแหละครับ ประการต่อมาครับประการที่สาม ก็เป็นที่น่าสงสัยนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยสถานะของที่ดินเหล่านี้ถูกดำเนินการให้กลับมาเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินหรือยังครับ สมควรไหมครับที่จะต้องทวงกลับมาเป็นป่าแล้วก็เป็นสมบัติของส่วนรวมได้แล้วนะครับ ประการที่สี่ครับน่าสงสัย น่าสงสัยว่าคดีอาญาฐานรุกป่าที่มีนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ มีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจแล้วก็นางสาวชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจถูกแจ้งข้อหาอยู่ด้วยเนี่ยทำไมถึงได้เนิ่นช้าและก็ยาวนานเหลือเกิน แล้วทำไมยังไปไม่ถึงศาลสักทีหนึ่ง พนักงานสอบสวนกับอัยการจะมีคำสั่งไม่ฟ้องบุคคลใดอย่างไรสมควรจะชี้แจงให้ชัดเจนนะครับแล้วจะอธิบายให้สังคมอย่างไรนะครับว่ามีการเลือกปฏิบัติหรือไม่อย่างไร ต้องตอบคำถามนี้ด้วยนะครับอัยการกับพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับ